เคยสงสัยกันไหมครับว่าชื่ออย่าง SET50 NASDAQ หรือ S&P 500 ที่เราเห็นกันบ่อยๆในข่าวเศรษฐกิจเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้กันแบบง่ายๆเลยครับ เชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยเห็นชื่อพวกนี้ผ่านตาบ่อยๆ นะครับ มาพร้อมกับตัวเลขสีเขียวๆ แดงๆ ที่วิ่งขึ้นวิ่งลง แล้วก็อาจจะงงๆ ว่า เอ๊ะ มันคืออะไรและมันสำคัญกับเรายังไงกันนะ วันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทำความเข้าใจคำว่าดัชนีหุ้นกันก่อน ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันก็เหมือนกับเทอร์โมมิเตอร์วัดไข้ของตลาดหุ้น คือแทนที่เราจะต้องไปไล่ดูหุ้นทีละตัวตัวๆซึ่งมันเยอะมาก เราแค่เหลือบไปมองตัวเลขดัชนีตัวเดียว ก็พอจะรู้ได้ทันทีเลยว่า ภาพรวมของตลาดตอนนั้นมันร้อนแรงหรือว่าซบเซา โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่สนามเหย้าของเรากันก่อนเลย นั่นก็คือ SET 50 ดัชนีที่เรียกได้ว่าเป็นตัววัดชีพจรของบริษัทใหญ่ ๆ ในบ้านเรานี่เอง SET 50เนี่ยไม่ใช่การเอามารวมกันแบบสุ่มๆนะครับ แต่เป็นการคัดเอาบริษัทที่ใหญ่ที่สุด แล้วก็มีคนซื้อขายกันเยอะที่สุดในประเทศไทยมา 50 บริษัท ซึ่งหลาย ๆ ที่ก็เป็นธุรกิจที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นธนาคาร ค่ายมือถือ หรือสถานีบริการน้ำมัน และที่สำคัญเพื่อให้ดัชนีมันทันสมัยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย รายชื่อหุ้นพวกนี้จะมีการปรับเปลี่ยนกันทุก ๆ 6 เดือนเลยครับ แล้วเขาคำนวณกันยังไง หลักการมันง่ายมาก ๆ เลยครับ คือปลาใหญ่มีน้ำหนักเยอะ พูดง่ายๆก็คือบริษัทที่มีมูลค่าตลาดสูง ๆ หรือเป็นบริษัทใหญ่ ๆ เนี่ย เวลาหุ้นของเขาขยับขึ้นหรือลง มันจะส่งผลกระทบต่อดัชนี SET 50 มากกว่าบริษัทที่มีขนาดเล็กกว่าในกลุ่มเดียวกันนั่นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเห็นเซ็ต50เป็นสีเขียว ก็อาจจะแปลได้ว่านักลงทุนกำลังเชื่อมั่นในบริษัทชั้นนำและเศรษฐกิจของไทย แต่ถ้ามันเป็นสีแดงก็อาจจะเป็นสัญญาณของความกังวลอะไรบางอย่าง มันคือกระจกสะท้อนความเชื่อมั่นในบ้านเราดีๆนี่เอง เอาล่ะครับ รู้เรื่องตลาดบ้านเราไปแล้ว ทีนี้เราไป go inter กันบ้างดีกว่า เอาละครับ จากตลาดในบ้านเรา เราวาร์ปข้ามทวีปไปที่เวทีระดับโลกกันบ้าง กับดัชนีที่เป็นเหมือนหัวใจของนวัตกรรมและการเติบโต นั่นก็คือ NASDAQ ครับ รู้ไหมครับว่า NASDAQ เนี่ยไม่ใช่แค่ชื่อดัชนีนะ แต่ยังเป็นตลาดหุ้นอิเล็กทรอนิกส์แห่งแรกของโลกด้วย สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือขนาดที่ใหญ่มาก มีบริษัทจดทะเบียนอยู่ตั้ง 2,500 กว่าแห่ง และที่สำคัญที่สุดเลย คือเป็นศูนย์รวมของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกครับ ถ้ายังนึกภาพไม่ออกนะ นี่เลยครับ บรรดาพี่เบิ้มทั้งหลายที่เรารู้จักกันดี บริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของพวกเขากันอยู่ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็น iPhone ของ Apple Windows ของ Microsoft หรือแม้แต่การ Search ใน Google ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของดัชนีนี้ทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ยินว่าดัชนี NASDAQ พุ่งทะยานขึ้นไป นั่นก็แปลว่านักลงทุนทั่วโลกกำลังมองบวกกับอนาคตของเทคโนโลยีและนวัตกรรมนั่นเองครับ มันเป็นเหมือนเครื่องวัดไข้ของโลกเทคโนโลยีโดยเฉพาะเลย จากโลกเทคโนโลยีที่ค่อนข้างเฉพาะทางนะครับ คราวนี้เราจะซูมภาพออกมาให้มันกว้างขึ้นอีก เพื่อไปดูดัชนีที่เรียกได้ว่าเป็นภาพแทนของเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในโลก นั่นก็คือ S&P 500 ครับ ความยิ่งใหญ่ของ S&P 500 อยู่ตรงนี้เลยครับ คือเขารวบรวมบริษัทสุดยอดของอเมริกามา 500 แห่ง ซึ่งมีมูลค่ารวมกันฟังดีๆนะครับ คิดเป็น 80%ของตลาดหุ้นสหรัฐทั้งหมด โอ้โห พูดง่ายๆคือแค่ดูดัชนีนี้ตัวเดียว ก็เหมือนได้เห็นภาพรวมเศรษฐกิจอเมริกันเกือบทั้งประเทศแล้วล่ะครับ และที่สำคัญคือมันไม่ได้มีแค่หุ้นเทคโนโลยีนะครับ S&P 500 มีความหลากหลายสูงมากมากมีครบทุกอุตสาหกรรมเลย ตั้งแต่ธนาคารบริษัทผลิตยา ไปจนถึงสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างโคคาโคล่าหรือ Johnson Johnson เรียกได้ว่าเป็นภาพตัดขวางของเศรษฐกิจอเมริกันอย่างแท้จริงเลย ก็เพราะความครอบคลุมและความหลากหลายนี่แหละครับ S&P 500 ถึงถูกมองเป็นบารอมิเตอร์ที่ดีที่สุดในการวัดสุขภาพเศรษฐกิจของสหรัฐ และแน่นอนว่าพอเศรษฐกิจสหรัฐขยับ มันก็ส่งผลกระทบไปทั้งโลก การเคลื่อนไหวของดัชนีนี้จึงเป็นสิ่งที่นักลงทุนทั่วโลกต้องจับตามองครับ เอาละครับ พอจะเห็นภาพของแต่ละตัวแล้วใช่ไหมครับ ทีเนี้ยเรามาจับทั้ง 3 ตัวมาวางเทียบกันให้เห็นแบบชัดๆ ไปเลยดีกว่าว่ามันแตกต่างกันยังไง ดูตารางนี้ปุ๊บ ชัดเลย SET50 คือตัวแทนของไทย มี 50 บริษัท ในขณะที่อีก 2 ดัชนีเป็นของสหรัฐ แต่จุดที่น่าสนใจมาก ๆ คือความแตกต่างระหว่าง NASDAQ กับ S&P 500 ครับ คือ NASDAQ ที่เน้นเทคโนโลยีเป็นหลักเนี่ยจะมีความผันผวนสูงกว่า ในขณะที่ S&P 500 ซึ่งกระจายความเสี่ยงไปในหลายอุตสาหกรรม ก็จะมีความสมดุลและมั่นคงกว่า ภาพนี้ยิ่งตอกย้ำความแตกต่างเข้าไปอีกครับ ลองดูสัดส่วนของ NASDAQ สิครับ โอ้โห มากกว่าครึ่งหนึ่งคือบริษัทเทคโนโลยีล้วนๆเลย นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมเวลาที่มีข่าวดีหรือข่าวร้ายในวงการเทค ดัชนี NASDAQ ถึงได้ตอบสนองรวดเร็วและรุนแรงกว่าดัชนีอื่น ๆ ถ้าจะให้สรุปเป็นภาพที่จำง่ายที่สุดนะครับ แต่ละดัชนีก็มีเรื่องเล่าของตัวเอง SET50 คือเรื่องราวของธุรกิจยักษ์ใหญ่ในไทย NASDAQ คือเรื่องราวของนวัตกรรมที่ขับเคลื่อนโลก และ S&P 500 คือเรื่องราวของมหาอำนาจทางเศรษฐกิจอย่างสหรัฐอเมริกานั่นเอง ดังนั้นข้อคิดสำคัญก็คือ ไม่มีดัชนีไหนดีกว่ากันนะครับ แต่ละตัวแค่ทำหน้าที่เป็นเหมือนนักเล่าเรื่องคนละสไตล์ ที่เล่าเรื่องเศรษฐกิจจากคนละมุมมอง การที่เราเข้าใจเรื่องราวของพวกเขาทั้งหมด จะทำให้การติดตามข่าวเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่สนุกและมีความหมายมากขึ้นครับ และนี่คือคำถามที่อยากจะฝากไว้ให้ลองไปคิดกันต่อดูครับ เมื่อเราได้รู้จักเรื่องราวที่แต่ละดัชนีบอกเล่าแล้ว ในมุมมองของแต่ละคน คิดว่าดัชนีตัวไหนกัน ที่สะท้อนภาพของโลกที่เราอาศัยอยู่ในทุกวันนี้ได้ดีที่สุด ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ